เคยไหมครับ สั่งงาน เอ ไอ ไปแล้วกลับได้ผลลัพธ์ที่ไม่ตรงใจ ต้องมานั่งแก้ไขเสียเวลาเป็นวันๆ และเราจะสั่ง เอ ไอ ยังไงให้ได้ผลลัพธ์ที่ตรงใจ คลิปวิดีโอนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ผมแบงค์ปฏิทัศน์ ผู้เชี่ยวชาญด้าน Prompt Engineer จากบริษัท BIGBOT เอ ไอ นะครับ คลิปวิดีโอนี้ผมจะมาไขความลับเกี่ยวกับการสื่อสารกับ เอ ไอ สื่อสารยังไงให้ได้ผลลัพธ์ที่ตรงใจ และหัวใจสำคัญที่สุดของการเขียน Prompt ที่มีประสิทธิภาพ ก็คือการกำหนด Flow หรือกำหนดขั้นตอนการทำงานลงไปในส่วนของรายละเอียดครับ ซึ่งจะเป็นการบอกให้ เอ ไอ รู้ว่าต้องทำอะไรก่อนอะไรหลัง จะช่วยให้ เอ ไอ ทำงานได้อย่างเป็นขั้นเป็นตอน มีรายละเอียดที่สมบูรณ์ และผลลัพธ์ที่ออกมาก็จะแม่นยำตรงใจของเรามากที่สุดครับ เอาละครับ เรามาดูตัวอย่างเปรียบเทียบผลลัพธ์กันให้เห็นภาพชัดๆเลยนะครับ ระหว่าง Prompt ทั่วไปกับ Prompt ที่มีประสิทธิภาพแตกต่างกันยังไงนะครับ Prompt ทั่วไปนะครับ เราก็จะเขียนโพสต์รีวิวเกี่ยวกับร้านกาแฟให้หน่อยใช่ไหมครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะธรรมดานะครับ ข้อมูลที่ได้ก็ไม่ได้ตรงกับสิ่งที่เราต้องการจะรีวิวเลย สรุปก็คือเขียนรีวิวเองจะดีกว่านะครับ ส่วนถ้าเกิดว่า Prompt ที่มีประสิทธิภาพนะครับ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ สร้างโพสต์บน Facebook เกี่ยวกับการรีวิวคาเฟ่ใจกลางเมืองระยอง ด้วยแคปชั่นที่น่าสนใจ สไตล์นักรีวิวผู้ชายสายชิลชื่อแบงกี้รีวิวเราก็ใส่รายละเอียดเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่ความรู้สึกส่วนตัวเข้าไปเพิ่ม แล้วก็พร้อมบอกโปรโมชั่นด้วยนะครับ แล้วเราก็ใส่เวลาเปิดปิดของร้านเข้าไป แล้วก็ใส่โทนเสียงเข้าไป สิ่งที่ได้นะครับ ก็จะได้รีวิวแบบนี้เลยนะครับ มาพร้อมกับอีโมจิแล้วก็แฮชแท็กรายละเอียดก็จะตรงตามที่เราต้องการแบบเป๊ะๆเลยนะครับ ก็สามารถที่จะคัดลอกแล้วก็นำไปโพสต์ได้เลยครับ เรามาดูตัวอย่างสุดท้ายให้เห็นภาพชัดๆกันนะครับ กับตัวอย่างการให้ เอ ไอ เขียนแผนการสอนให้ Prompt ทั่วไปนะครับ เราก็จะบอก เอ ไอ ว่าเขียนแผนการสอนวิชาวิทยาศาสตร์ให้หน่อยใช่ไหมครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะได้แบบกว้างๆเลยนะครับ แล้วก็ไม่ตรงใจกับเรา เผลอๆก็มั่วแบบสุดๆเลยนะครับ แต่ Prompt ที่มีประสิทธิภาพนะครับ ก็คือ Prompt ที่กำหนดรายละเอียดแบบเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ อย่างเช่น เขียนแผนการจัดการเรียนรู้ หน่วยที่ หนึ่ง รหัสวิชา ชื่อวิชา สอนครั้งที่เท่าไหร่ ชื่อหน่วยการเรียนรู้ อ่า โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ ผลลัพธ์การเรียนรู้ระดับหน่วย อ้างอิงมาตรฐานนะครับ สมรรถนะประจำหน่วย สอง ข้อ จุดประสงค์เชิงพฤติกรรม สาระการเรียนรู้ กิจกรรมการเรียนรู้ไม่มีนะครับ อันนี้นะครับ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องระบุนะครับ เจ็ด สื่อการเรียนรู้นะครับ แปด นะครับ หลักฐานการเรียนรู้ เก้า นะครับ การวัดและการประเมินผล ข้อที่ สิบ บันทึกผลหลังการจัดการเรียนรู้ อันนี้ไม่มีนะครับ โทนเสียงเป็นทางการในรูปแบบแผนการจัดการเรียนรู้ โดยอ้างอิง หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ พุทธศักราช สองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฉบับปัจจุบันที่สำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษา โดยสำนักมาตรฐานการอาชีวศึกษาและวิชาชีพเผยแพร่เท่านั้น ในรูปแบบอ่านง่าย เว้นบรรทัดชัดเจน จากนั้นกด Generate นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะมีโครงสร้างที่ชัดเจน ตรงกับความต้องการหรือตรงกับแบบฟอร์มของเอกสารของเราเป๊ะๆแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเราชอบก็สามารถกด Export บันทึกเป็นไฟล์เอกสาร สามารถใช้งานได้ทันทีเลยครับ เห็นไหมครับว่าการใช้ Prompt ที่มีประสิทธิภาพ มันจะช่วยให้เราได้ผลลัพธ์ที่ตรงใจและแม่นยำมากแค่ไหน ถ้าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม กด save กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจอยากทดลองใช้งาน BIGBOT เอ ไอ เพื่อลดภาระงานเอกสาร พิมพ์สนใจเข้ามาที่ข้อความหรือใต้คอมเมนต์นี้นะครับ ผมจะให้ทีมงานส่งโค้ดโปรโมชั่น ให้คุณทดลองใช้งาน BIGBOT เอ ไอ ฟรีทันที หนึ่ง เดือนครับ และพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ